ครับวันนี้ทีมงานเรามาหาท่านนายอำเภอได้รับข้อมูลอะไรบ้างครับ
วันนี้มาหานายอำเภอนายอำเภอ บอกว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน สืบสวน เรื่องกล่าวหา ที่หนึ่งถึงที่สามเรื่องที่สาธารณะ แล้วก็เรื่องไม่ปลด ที่ปรึกษา แล้วก็การ ใช้จ่ายเงินสะสมโดยไม่ผ่านสภา ท่านสรุปเรื่องไปเรียบที่เรียบร้อยแล้ว แต่หมวดผม ยังไม่ได้รับรายงานก็เลยมาทวงถามแต่เรื่องที่มาเป็นพิเศษในวันนี้คือเรื่องอาหารกลางวัน สืบเนื่องจาก คณะกรรมการปปช ได้สรุป แถลงข่าวเมื่อวันที่เก้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ได้ชี้มูลความผิด นางสาวจรายนชัย นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบัวบาน ว่า มีเข้าไปมี ส่วนได้เสีย ในสัญญา จัดซื้อจัดจ้างเหมาอาหารกลางวัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดเทศบาลตำบลบัวบาน ทั้งแปดแห่งแล้วก็ รวม ห้าสิบหก ห้าสิบหกโครงการนะครับ ตอนนี้ เวลาก็ได้ล่วงเลยมาล่วงเลยมานานแล้ว หมวดผมก็เลยได้มาทวงถามท่านนายอำเภอนะครับเพื่อจะให้ท่านได้ ชี้แจงให้หมวดกับผมได้รับทราบใน ในให้ท่านได้รายงานให้หมวดผมได้ทราบด้วยครับครับ
แล้ววันนี้ได้ได้ข้อสรุปอะไรบ้างครับที่จะดำเนินการต่อไปครับ
ท่านนายอำเภอก็รับปากบอกว่าท่านจะรีบดำเนินการให้เสร็จภายในสองอาทิตย์ครับเพราะท่านได้รับหนังสือจากทางจังหวัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว